ศรีนวลกินข้าวเหรอคะ ศรีนวล ศรีนวลกินอาหารเหรอคะอร่อยไหมลูก อร่อยไหม กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ อร่อยไหมคะ ศรีนวล ศรีนวลอร่อยไหมคะ กินเข้าไป กินเข้าไป นวลนี่อ่ะ ศรีนวล อ่ะกินให้หมดลูกนะ กินให้หมดนะเสียดายมัน กินอิ่มแล้วก็จะไปแล้วเสือใหญ่เนี่ย จะไปไหนอะลูก กินอิ่มแล้วเหรอคะเอายืด เอายืด เอายืดขี้เกียจ ขี้เกียจ เอาเหรอเสือใหญ่เอาอีกเหรอลูกอันนี้อ่ะ อ่ะ อันนี้อ่ะนี่แม่ให้นี่อ่ะ นี่อ่ะ ไม่กินแล้วอิ่มแล้วเหรอลูก นี่อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเอาขึ้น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 เหมือนสีนวลไหม เสือใหญ่มันเก่งนะเนี่ย อ้อนอะไรอีกอ่ะ อ้อนอะไรอีกเล่า เอา กินอิ่มแล้วก็อ้อนจะออกแล้วอ่ะ อ่ะออกไปแล้วก็เดี๋ยวมานะลูกนะ เร็วๆยุงจะเข้าบ้าน เดี๋ยวลูก ไม่ออกปิดนะ ไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวมานะ มานะเสือใหญ่นะ อย่าไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวเหรอลูก กินนวล กินนวลกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วเหรอคะ กินนวลกินอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอคะ